สวัสดีครับพบกับผมช่องพลายส่งเสด็จครับ วันนี้ก็จะพาน้องส่งเสด็จไปเยี่ยมเพื่อนบ้านแล้ว
ครับผมมื้อนี้ก็จะพาน้องส่งเสด็จไปเยี่ยมเพื่อนบ้านครับมื้อนี้ครับ
ครับครอบครัวพังพันล้านนะครับนี่ มาเลยครับ น้องทองสุขครับ น้องทองสุขแล้ว เป็นยังไงครับ ยังไงบ้างครับ อ้าว ทำอะไรครับ
ดันแล้วดันแล้ว ดันแล้ว
มาวัดมามา ยางยางนี้ มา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 
อ่า เนี่ยครับเป็น พายทองสุกกับพังพันล้านครับ อืมครอบครัวพังพันล้านครับ
ไปจะได้น้องอาจ
ครับผม
สวัสดีครับเตือนเองครับผม
ครับ
ยังมาหาแถวผู้บ่าวผู้สาวนี่ มามาพาไปคุยมานี่ หอมแก้มเบิ้ง หอมเป็นน้องหอมแก้มผู้สาวเบิ้งน่ะ หอมแก้มผู้สาวเบิ้งเออ ตัวสูงดีเนาะแป๊บเดียวเองสูงสูงยาวเลยเนาะ
เดี๋ยวมั่วเลย
เป็นวิถีชีวิตของคนสร้างอยู่น้ำน้ำบ้านนี่แหละครับ
อืม
เป็นเรื่องธรรมชาติครับแวะไปหลินน้ำกันแน่ย่างหากันแน่เนาะ
อ่า
มันเสียหยามาให้กินน้ำเบิ้ง กินน้ำกัน
มามามา นั่นนั่นจูงมือกันแล้ว อ่าวัดมานี่เลยกับมูอ่ะห่วย
วัดวัดมันนี่แล้ว
เลยกับมูนี่
ยังไงแล้ว
กินบอลลูกพี่ ยาก็บอกกินล่ะ นี่
พกงูอย่างเดียวแล้วบ่ได้มาปล่อยหมูรุ่นนี้
บ่ได้เจอนานนะครับบ่ได้เจอเพื่อนเพื่อนนานแล้ว
บ่ได้พอหมูน้ำจกอย่างเดียวนะ หันซ้ายหันขวาหันหาหมูอย่างเดียวเลยจกตัวนั้นแล้วก็หาจกตัวนี้แล้ว
โถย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 
วัดวัดนี่
อ่า อ่า
บอย
อย่าเล่นกล้องอย่าเล่นกล้อง
นี่นี่
อ๋อไปกินหยาทำไมน้องส่งเสด็จน้องวัดไปวัด
นี่มา มาดิ
เดี๋ยวก็จะได้ลงกลับบ้านอีกแล้วครับกลับวัดอีกแล้วไปนอนอยู่วัดครับ
รอดู
เดี๋ยวพระอาจารย์ถามหาครับสร้างหายครับสร้างหาย นะครับชีวิตประจำวันควรสร้างครับ
ยังสีซอยจุกอีกบ่
ตอนเย็นก็ต้องทำความสะอาดคอกครับ
ซอยจุกทำความสะอาดบ่
อ่าครับ
ซอยดอก
ตอนเย็นก็ต้องทำความสะอาดเช้าเย็นครับทำความสะอาดภารกิจ เป็นภารกิจของควรสร้างครับ
โอ้เป็นไง นี่ บ้า
นี่ครับเป็นบ้านของน้องไอ้กับน้องอ้อยครับ <coughs> กับ
วัดตั้งดีเนาะ
ควนเติงครับ
วัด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  ไปไหนลูกพี่ ไปไหนลูกพี่ พี่ครับ
แน่กินยาบอกกิน
เนาะ
เป็นยังอยากไอ้ผู้สาวสิหันมานี่มึง ไอ้ผู้สาวสิมากินยาเลย
อ้าว ผู้สาวมาส่งผู้สาวยกผู้สาวพอในเลย แล้วผู้สาวเหรอ กิน ปวดข้อแล้ว ปวดข้อแล้ว ตัวนี้มันก็ออกคณะแล้วตัวเอามันเบา
ใส่ ออกข้างเดียว อีกข้างนึง ไอ้ จีดิ้งหามาจากไงเพราะว่าข้างนึงไปจุกนี้ตอนนั้นขนาดคน
นี่ครับเป็นน้องไอครับน้องไอก็ทำความสะอาด
ก็เปิดดูขนาด
พังพันลานครับ
ยกหน่อยเดียว ๆเออเธอเธอเธอ เอายกหน่อยเดียวเองแม่เบา แล้วมันสูงจะเล็กกับบุญ มันบอกอ้วนทำไมน้อย
โอ้ นี่คือพอเขาเลย พอเขานุ่มสลิงเนี่ยแต่สีคือกันว่าเวลากินก็ยังได้
อืม นี่ครับลูกของ <coughs> ไพ่หนุ่มสุรินทร์ครับ
เอ๊ะโอ้คือมาส่งผู้บ่าวอ่ะ ผู้ผู้บ่าวสิผู้บ่าวก็ย่านตัว เอ๊ะผู้ผู้บ่าวสิ จักเราเล่มาที่นี่ จักเราเล่มาที่นี่ มาไงเนาะ พี่เน่ฮะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยยางไปยางเลย
ฮะ
ปล่อยยางตามสบายเลยครับ อันนั้นเขาก็หยอกกันแล้วครับ
ใจเย็นพี่ วัด
อ๋อ
เอาเอาวัดเอา เอาสิแข่งฮะ
บ่ มันแม่นคนมันยังบ่ทันได้หารดอก
ดม เป็นยังพี่
แต่ว่าสร้างในก็มีมันแม่น
ของตาใบนั่นของแท้เลย
แม่น
มันขึ้นมาเสียเนาะ แค่จะสีไม่เอานี่ทางมันจะสีมันกดสีมันกระโดดขึ้นเลย ลูกเป๊ะ ออกมาเนี่ยไม่ไปเลาะหาผู้สาวเว้ย คุณดูคุณเมย์
แม่เฒ่าดิขนอง ทวดทวดทวดขนอง
เดี๋ยวสองคำ อ่ะถ้าคุณมาเล่นนะวะ เร็ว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 
อ๋ออย่าจับอย่าจับอย่าจับ
ไปเล่นกับหมูไหม ไป
ผู้บ่าวยังผู้บ่าวขี้อ้ายตัวนี้มาหาผู้สาวบ่หาคุยไหม
ผู้เบากับผู้เบาขี่อายครับ
เออ
มีหอนมูด้วยครับมูมูเขาเนี่ยครับนี่มู นี่ครับมูมูมูเซียวครับเซียวเซียวครับนี่ครับเซียว นี่ครับเซียว เซียวมูมูเด็ดปีกว่าแล้วครับแต่ว่ามีงานนะครับนี่ครับ
ลูกของ ลุงสุรินทร์ออกกาไปสุโตเลย มาลูกพี่ มา
นะครับเป็นภารกิจตอนเย็นครับตอนเย็นต้องทำความสะอาดครับนี่
มาดิ มาพี่สาวอ่ะ ไป ไปเลย มามา
แต่ว่าอีกจักหน่อยก็จะได้กลับวัดแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะย่างไปถึงวัดก็อีกอะใช้เวลา โดนเติบอยู่ครับ
กับผู้สาวไป
เดี๋ยวก็มือหลังนี่ก็เอามาใหม่ครับเอามาเล่นใหม่
เอามาเรียนทำไม
ครับ
ยังต้องลุกกันยังเอ๊ะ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 
อืม เป็นสดิษก็มาเยี่ยมครอบครัวพังพลาน
โอ้
บอกหาคำว่าหาคุยกับผู้สาวพี่เออย่างวุ่นไปอยู่วุ่นมาอยู่
มาวัดพี่ มาได้เอินโต้ลูกพี่
สงสัยเขาอยากกลับวัดแล้วครับนี่สงสัยอยากกลับวัดแล้วให้มาเล่นกับหมู่บ่เล่นแล้วครับ
อยากไปอยู่กับพี่ชุมพล
สงสัยเขาจะไปอยู่กับลุงชุมพลครับอ่าอยากไปอยู่กับลุงชุมพลแล้ว ลุงพายชุมพลครับอยู่วัดครับเพื่อน
นั่น
อ่าลูกมะคือบ่เว้าแนวอ่ะ
อะไรบอกบอกกิน
สิบสองนาทีแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องพลายส่งเสด็จน้องอัง แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ